สวัสดีครับผมพบกับโจ้อีกเช่นเคยครับวันนี้อยู่กับ ตัว เอส ศูนย์ เจ็ด อีกเช่นเคยครับผมวันนี้อยู่ที่มือผมเนี่ยครับตัวชาร์จฉุกเฉินนะครับตัว Emergency นะครับตัวนี้เราแถมมากับรถทุกคันนะครับผมนะฮะตัวนี้ใช้ยังไงนะครับนะฮะเราก็ใช้ตามผนังนะครับตามอาคารของของของคุณลูกค้าเลยนะครับตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตการใช้งานนะครับผมนะ นี่นะครับ เราจะมีซองให้ด้วยนะ นะครับตัวนี้ตัวนี้ปล่อยกระแสไฟอยู่ที่สามกิโลวัตต์นะครับ นี่นะครับ สาย นะฮะ นี่สายตัวนี้อยู่ประมาณห้าเมตรนะครับทุกคน นะครับ นี่ ก็จะเป็นปลั๊กแบบปลั๊กบ้านนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นหัวชาร์จนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ มาเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าตัวนี้เราจะชาร์จยังไงนะครับแรกนะครับเราต้องกดปลดล็อกก่อนนะครับปลดล็อกรถก่อน นะครับเนี่ย จะสังเกตได้ว่าจะ มือเปิดเขาจะกางออกนะครับนี่นะครับสำหรับ คุณลูกค้านะครับ ที่ แบตหมดนะครับเราก็ดึงตัว เอ ซี ออกได้เลยนะครับ เสียบไปที่รถเลยครับ นี่ นี่นะครับ ตัวนี้เราก็แกะสายออกนะครับ อันนี้สมมุติว่าเป็น ปลั๊กไฟที่บ้านนะครับต้องต้องเป็นแบบฝังนะครับ ต้องเป็นแบบฝังนะ ไม่แนะนำให้เป็นสายพ่วงนะครับ นี่ นี่ขึ้นแล้วนะครับใช้งานแล้ว นะครับ อันนี้ขึ้นสถานะว่าชาร์จแล้วนะครับ นี่รถก็ทำการล็อกเองอัตโนมัติเลยนะครับนี่ ตัวนี้จะปล่อยกระแสไฟอยู่ประมาณสามกิโลวัตต์นะครับนะฮะ นี่รถก็ขึ้นสถานะว่าชาร์จนะครับตรงที่จอด้านซ้ายนะครับนะครับ นี่แบบนี้เลยสะดวกสบายนะครับนะฮะ ใช้งานง่ายนะครับผมนะสำหรับคุณลูกค้านะครับที่สนใจอยากได้รถนะครับไว้ใช้งานนะครับโทรหาโจ้ได้เลยนะครับศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ห้า สาม สอง สี่ เก้า เจ็ดนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ยังไม่เคยทดลองขับนะครับอยากมาลองขับตัว เอส ศูนย์ เจ็ด นะครับก็สามารถ inbox นะครับทักโจ้มาได้เลยนะครับนะฮะสนใจก็อย่าลืมทักมาได้เลยนะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม